เรื่องราวใจฟูคืนนี้เส้นทางบันเทิงยังมีภาพความอบอุ่นจากกิจกรรมมอบของใช้จำเป็นให้กับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดที่นางเอกพิ้งค์พลอย ปภาวดีร่วมกับแฟนคลับได้ร่วมกันทำบุญด้วยกันหนึ่งในโปรเจกต์พิ้งค์พลอยเบิร์ธเดย์ สองพันยี่สิบสี่ งานนี้บอกเลยว่าแต่ละคนแฮปปี้สุดๆที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจไหมคะ
มากเลยรักมากที่สุด
อิ่มอกอิ่มใจเจอพิ้งค์พลอย
น่ารักมาก
ก็อวยพรให้น้องพิ้งค์พลอยสุขภาพแข็งแรงเลยอย่างแรกเลยสำคัญที่สุดมีความสุขแล้วก็ชีวิตรุ่งโรจน์
ก็ขอให้หนูปัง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 ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสเข้ามาเพราะว่าพี่เชื่อว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาพิ้งค์พลอยจะทำโอกาสนั้นได้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณที่คอย support กันก็จะทำทุกอย่างให้ทุกคนชื่นใจค่ะแล้วก็หวังว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะไรอย่างงี้ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมบุญกันหรือว่าได้มาเจอกันอีกแบบนี้บ่อยๆนะคะขอบคุณที่รักกันค่ะ
ยังมีหนุ่มยูโร ยศวรรธน์ที่มาเซอร์ไพรส์และร่วมทำบุญบริจาคในครั้งนี้ด้วยคู่นี้บอกเลยว่าเป็นเพื่อนที่คอย support กันตลอดรวมถึงผลงานละครของแต่ละคนด้วยค่ะ
ตัวละครเขาก็เป็นแบบน่ารักน่ารักตลกตลกนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ละครเรื่องใหม่ของพิ้งค์พลอย ปภาวดีแล้วก็พี่ธันวาสุริยะจักรด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ฝากด้วยคือเห็นเขาขยันขันแข็งมากสนับสนุนตลอดก็ก็ YouTube ขอให้แบบล้านวิวเนาะเมื่อกี้บอกล้านวิวปุ๊บเดี๋ยวอยากกินไรเลี้ยงเลย
เลี้ยงเลย
ยูโรเทพซ่าลั่นวาจาแล้ว
คนติดตามยังห้าพันอยู่เลยจะคนดูจะล้านหนึ่งได้ไงอะ
ทำได้ สุดๆแบบยอดวิวมันขึ้นไงยอดวิวมันขึ้นก็ฝากด้วย YouTube เขาแล้วก็มีเรื่องใหม่ชื่อเรื่องลวงนะคะยังไงก็ฝากด้วยเล่นกับการเนาะ
ครับผม
ใช่ยังไงก็ฝากชมละครของยูโรด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย
รอชมแผนลวงบ่วงมารยาตอนแรกพร้อมกันวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.